ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็สิเปิดราคางัวแม่ลูกครับ ขายขาดทุน ขาดทุนแล้วยังอยู่นะครับนี่ ครับ ผมว่าสิเลี้ยงไว้ล่ะ ผมนั่น ผมก็เลยเอาออกมาอีกครับ อยากแยกก็ได้ครับ อยากนั่นก็ได้เด้อครับนี่ แม่ลูกครับ เอา ดำราคาขาดทุน 22,000 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนี่ครับ นี่อยากได้แต่ลูกก็ได้แล้วครับ ลูกนี่ 12,000 ครับนี่ ครับ ลูก 12,000 คันแม่นี่ 11,500 แล้วครับ คันแยกเอาแม่เอาไปขุนเอาไปหยังนี่ครับ ไปล้วนเอา คือมีท้องกับบ่ฮู้ครับ ครับเนี่ย เบิ่งโลดครับ นั่นละ ส่งให้เลยครับ ส่งฟรีเขาตัวเดียวกับส่งครับ นั่นละ ผมว่าจะเลี้ยงไว้ล่ะ ผมอดบ่ได้ ผมก็ขายคือเก่าล่ะครับ โทรมาเป็นสิบเป็นซาวก็บ่แล้วบ่จบครับ พอดีมันแล้วเด้อครับบัดนี้ อันเอาคือเอาเลยบัดนี้ ของ่ายๆ พร้อมจบเด้อครับเด้อ ครับ ส่งให้เลย โทรมาครับ เอามันแล้วครับ เพราะมันบ่มีเวลาปานนั้นดอกครับ ครับ ครับผม นั่นละ เปิดราคาไว้แม่ลูกนี่ 22,000 ครับนี่ คันแยกก็คือลูก 12,000 แม่ 11,500 ครับผม เอา ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดี